สวัสดีจ้า สั่งสินค้าให้ downline พี่น้อง บางคนน่ะ เพิ่นกะ คนเฒ่าจั่งว่าล่ะ อย่างพวกพี่อิงเนาะ อายุหลายแล้วบางครั้งก็ใช้คอมพิวเตอร์ก็บ่ค่อยเก่ง อย่างพี่อิงก็บ่เก่งดอก สั่งเป็นแต่สินค้า อันนั้นอันนี้จักหน่อย บัดทีนี้ก็มาสั่งสินค้าแอมเวย์พี่น้องนี่ เดี๋ยวนี้ก็เข้าไปในเว็บไซต์จั่งซี้ล่ะค่ะเนี่ย เข้าไปในเว็บไซต์ แล้วก็กดกดกดเอาเนาะสิเอาอันใด เขาก็สิมีราคาสมาชิกของเรานี่ล่ะ ให้เบิ่งแล้วก็อันใดที่ว่าเขาสิลดราคา สมมุติลดราคา สิบเปอร์เซ็นต์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์จั่งซี้ นอกจากราคาสมาชิกแล้วเด้พี่น้องเราก็ได้ลดเพิ่มอีกนะคะ บางบางเดือนหรือว่าบางช่วงใดที่เขามีโปรโมชั่นอยู่ อันนี้ก็คืองานประจำของยายอิงเนาะค่ะเนาะ อ่า ส่งอ่าสั่งสินค้าให้ downline ที่เขาสั่งเองไม่เป็นนะคะ หรือเขาไม่มีเวลา แล้วเฮากะอ่าอาสาดูแลเขาดูแลลูกค้าประจำจั่งซี้ดูแลลูกค้าประจำหรือว่าดูแล downline ที่สั่งสินค้ากันประจำนะพี่อิงก็เฮ็ดแบบนี้นะคะก็เพื่อเป็นงานบริการอีกงานหนึ่งของพี่อิงเนาะที่บริการดูแล downline นะคะสำหรับคนใดที่ท่านบางท่านเนี่ยท่านเป็นสมาชิกแต่โดนแล้ว แต่ว่าอาอาจสิต่อต่อต่อสมาชิกแล้ว แต่ว่าการสั่งสินค้าสั่งบ่เป็น เพราะว่าเดี๋ยวนี้เขาสั่งทั้งระบบออนไลน์กันเนาะแต่ก่อนนี่มามาสั่งกับพี่อิงโดยตรง แต่ก่อนพี่อิงเฮ็ดใหม่ๆเนี่ยพี่อิงสั่งมาพี่อิงก็สั่งระบบออนไลน์ แต่ว่าก็มามาซื้อสินค้าจากพี่อิงโดยตรงก็หักกันไปสิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ก็ว่ากันไปตามระบบเนาะค่ะเนาะแต่บัดที่นี่เดี๋ยวนี้ผู้ใดเป็นสมาชิกก็เข้าไปซื้อกันเอง คนใดที่เขาหนุ่มๆเขาก็เฮ็ดได้พี่น้อง แต่ว่าคนใดที่อายุยังพี่อิงขึ้นไปแล้ว หรือว่าบางคนเขาขี้คร้าน เขาก็พี่อิงสั่งให้หน่อยพี่อิงก็ทำหน้าที่เป็น upline ที่ดีนะคะก็สั่งให้แล้วก็อันเขาสิมาเอาเองหรือบ่มาเอาบางเที่ยพี่อิงแวะไปทางใดพี่อิงผ่านไปบ้าน downline พี่อิงก็เอาไปให้นี่แหละคืองานประจำวันของยายอิงอยู่บ้านเฮ็ดหยัง <laughs> ใส่สินค้าแอมเวย์ทั้งกินทั้งอาบนี่ก็เพิ่งสระผมมาค่ะยังไม่แห้ง ทั้งกินทั้งอาบค่ะพี่น้องคะทั้งทาผิวนะคะ นี่ละผิวหน้าพี่อิงจังได้แบบนี้นะคะ เป็นผิวหน้าที่คนแก่ใกล้หกสิบแต่ว่าผิวเนียน ความกระอะไรมีไหมมีค่ะ มีกระมีรอยเหี่ยวย่นมี แต่ว่าความเนียนรูขุมขนนี่สิมองบ่เห็นเลยค่ะ เพราะใช้ผลิตภัณฑ์นะคะ ของ แอม วี อ่ะมาเว้าให้ฟังเนาะพี่น้อง ชีวิตประจำวันของยายอิงนะคะเฮ็ดอีหยังแน่มื้อนี้กะ อันนี้ก็คืออีกหนึ่งงานของพี่อิงนะคะ โอเคค่ะ บ๊ายบายจ้ะ